นี่ โอ้โห สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ที่ข้างบ้านของพ่อพงษ์เองนะครับ บริเวณด้านหลังนี่ก็จะเป็นมัลเบอรี่นะครับ ซึ่งเราปลูกไว้เป็นรั้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เช้านี้จะพาไปเลาะดูหลังบ้านนะครับ ครับ คือบริเวณหลังบ้านของพ่อพงษ์นะครับนี่กำแพงรั้ว อันนี้นะครับ พ่อพงษ์เตรียมวงท่อไว้ตรงนี้พ่อพงษ์จะปลูกบอนนะครับ ปลูกบอนสีนะครับ ซึ่งเป็นบอนประดับนะครับ นี่เตรียมวงท่อไว้แล้วนะครับ3วงนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาดินมาใส่นะครับ นี่ ข้างบ้านพ่อพงษ์ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ นี่ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้เป็นค้างบวบค้างถั่ว ตรงด้านในนั่นก็เป็นกระชายนะครับ นี่ก็เป็นอีรอกนะครับนี่ข้างล่างก็จะเป็นบัวดินเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าของกินล้วนๆนะครับ นี่ดอกกระเจียวป่านะครับ เป็นดอกกระเจียวป่านะครับ ของกินล้วนๆเลยนี่หลังบ้านพ่อพงษ์นะครับ ก็จะปลูกของกินทั้งหมดเลย นี่ดอกกระเจียวป่า นี่นะครับ ผักอีน้อยนางแหนผักหวานป่ามันเบอรี่นะครับ เราจะไม่ปล่อยพื้นที่ว่างเลยนะครับ เราจะปลูกแบบปราณีตนะครับพื้นล่างเราก็จะปลูกเป็นพืชทรงเตี้ย อันนี้เป็นต้นป่าช้าเหงานะครับ หรือหนานเฉาเวยนะครับนี่ครับ แล้วก็ต้นผักหวานป่านี่ครับ ต้นผักหวานป่า อันนี้เป็นหนานเฉาเวยนะครับ เห็นใบไหมครับ ป่าช้าเหงา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระชายนะครับ นี่ครับ ที่เป็นเส้นเป็นเส้นนี่ก็จะเป็นบัวดินนะครับ เอาบัวดินเอาเมล็ดมาหว่านไว้นะครับ นี่เห็นนะครับ อีลอกนะครับ ของกินทั้งนั้น บัวดินนี่ก็ประดับครับ เพื่อความสวยงามของสวน นี่ผักหวานป่า ด้านในนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ด้านในนี่ก็จะเป็นป่าเห็ด อันนี้ก็เป็นแก้วมังกร อันนี้ก็เป็นซุ้มมัลเบอรี่นะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ นี่นะครับนี่หลังบ้าน บ้านพ่อพงก็อยู่เห็นหลังคาอยู่เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเต็มไปด้วยของกินเลย อันนี้จะเป็นป่าเห็ดนะครับ ป่าเห็ดโดยพ่อพงจะปลูกยางนานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ต้นยางนานะครับ ปลูกไว้นะครับ เป็นสวนเห็ดเล็กๆ ที่หลังบ้านพ่อพงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเห็ดเกิดขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับ ก็มีแต่เห็ดน้ำฝนนะครับ ที่เกิดขึ้นมา เห็ดไข่เห็ดละโงกพวกนี้ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็ มีเห็ดปวกนะครับ ซึ่งเคยเกิดนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวเราเดินหาดูก่อนเผื่อเห็นนะครับ อันนี้ก็จะมีผักหวานป่า มีกาแฟนะครับ มีต้นลำไยนะครับ มีน้อยหน่านะครับ หลากหลายนะครับ นี่เห็นไหมผักหวานป่าครับ นี่ผักหวานป่า อันนี้ก็เป็นผักหวานป่า ซึ่งเราก็จำลองป่าย่อมๆมาไว้ที่บ้านเราเลยนะครับ เราก็จะปลูกอีลอกเห็นไหมครับ อีลอกนี่เราก็เอาเมล็ดเอาหัวนะครับ มาขยายพันธุ์หน่อไม้ เห็นไหมครับ เป็นป่าย่อมๆเลย นี่ครับ บ้านพ่อพงษ์ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ต้นตะขบชมพู่ อันนั้นก็จะเป็นบอนนะครับ บอนหวานนะครับนะ บอนหวาน แกงอร่อย มะม่วงเขียวใหญ่นะครับ ไม่มีเห็ดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ สำรวจดูเห็ดก่อน เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเกิดเยอะนะครับ ผมเห็นชาวบ้านไปเก็บก็ได้เห็ดปวกกันมาเยอะเลย นี่หน่อไม้หวานนะครับ กอจะรกๆแบบนี้เป็นหน่อไม้หวานพื้นบ้านพื้นเมืองของกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ จะกินอร่อยมากนะครับท่านผู้ชม กินสดๆอย่างเงี้ยก็เอามาตำเป็นส้มตำก็อร่อย หน่อไม้หวาน อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ นี่ ซึ่งพ่อพงษ์ซื้อมาทีแรกเองก็ 3 กอ 3 กอ 100 บาทนะครับ คราวนี้พ่อพงษ์ก็เอามาขยายพันธุ์เองได้เยอะเลยนะครับ อยู่ที่สวนนะครับ สวนเราอีกแปลงหนึ่ง 5 ไร่อยู่ทางโน้น ผมก็ขยายแล้วเอาไปปลูกไว้ที่โน่นเยอะเลยนะครับ เราไม่ต้องซื้อ แล้วก็ขุดหน่อนะครับ แยกหน่อ แยกลำอะนะครับ เอาไปปลูกเนี่ยครับ ทีแรกซื้อมาแค่ 3 ต้นนะครับ 3 ต้น 100 บาท แล้วเราก็ขยายเองนี่ ตอนนี้หน่อไม้เราก็ไม่ได้ต้องซื้อแล้วนะครับ นี่เยอะมากเห็นไหมครับ หน่อไม้ครับนี่ครับ กินแทบไม่ทันเลยนะครับ ก็ได้แบ่งปันญาติพี่น้องกินด้วย เดี๋ยวเรามาดูเห็ดนี่ครับ บริเวณเนี้ยนะครับ อันนี้คือคอกกบนะครับ นี่เนี่ยคอกกบ ซึ่งดูเห็ดยังไม่เกิดนะครับ เนี่ยเมื่อปีที่แล้วผมเก็บตรงเนี้ยได้ตะกร้าหนึ่งเลยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย เห็ดปวกนะครับ เกิดเต็มเลยนะครับ ได้หนึ่งตะกร้าเนี่ย บริเวณเนี้ยออกเยอะมากนะครับ แต่ว่าปีนี้ยังไม่เห็นนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวดู ยังไม่เห็นเกิดนะครับ อันเนี้ยคือเราจะเลี้ยงกบนะครับ ตอนนี้ก็มีกบอยู่บ้างนะครับ ตัวเล็ก เพิ่งปล่อยไปได้ 2 เดือนนะครับ ก็มีนกมีงูมาแอบกินอยู่นะครับ นี่ บริเวณนี้ก็ปลูกเป็นยางนานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นยางนา เพื่อว่าจะให้เป็นสวนเห็ดนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสำรวจดูก่อนว่ามีเห็ดเกิดไหม เคยมีเห็ดน้ำฝนนะครับ แล้วก็เห็ดดอกแดงๆนะเกิดมาให้เห็นอยู่เมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ ยังไม่เห็นเห็ดสักดอก แล้วก็เห็ดปวกนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็เห็นปวกเกิดบริเวณนี้แหละ เราเดินสำรวจไปค่ะ ก็ของกินทั้งนั้นนะครับ มีอันนี้ อะไรอะละมุดครับ ละมุด มะขามหวานนะครับ น้อยหน่าผักหวานป่านะครับแถวเนี้ยเต็มนะครับปลูกเนี่ยต้นผักหวานป่าเห็นไหมครับ อยู่รกๆอย่างเงี้ยก็เป็นของกิน เราเดินดู เห็ดปวกจะเกิดตามเนี้ยนะครับเนี่ยบริเวณนี้ก็เกิดนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ตาม กอไผ่บริเวณนี้ก็เกิดนะครับ แต่ว่าปีนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นฟักข้าวนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยปลูกไว้หลายปีแล้วเห็นไหม เครือใหญ่มากนะครับ ลามไปต้นสะเดานะครับ ต้นนี้คือต้นสะเดา นะครับ ต้นสะเดานะครับ นี่ครับ ต้นสะเดานะครับ ต้นใหญ่มากนะ เราเดินดูต่อไป ไม่มีนะครับ แต่ก่อนก็เกิดนะครับ มันจะเกิดไม่พร้อมกันนะครับ แต่ละที่บริเวณนี้ก็เกิดเห็ดปวกนะครับ บริเวณนี้ก็มี แต่ว่าปีนี้ยังไม่เห็นนะครับ มันจะเกิดไม่พร้อมกัน แต่ละที่เราต้องเดินสำรวจ นี่ บริเวณนี้ก็มีต้นยางนาซึ่งเราปลูกไว้ให้เป็น ที่เกิดเห็ด เอ้า นี่ <laughs> ท่านผู้ชมสะดุดแล้วนี่ไง โอ้ย แก่แล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ ครับ เน่าแล้วครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้มาหลังบ้านนะท่านผู้ชม เนี่ย เน่าแล้วครับนี่เห็นไหม โอ้เน่าหมดเลย เนี่ยครับ นี่อันนี้ก็แก่แล้วครับเนี่ยเน่าแล้วนะครับนี่ ไม่เป็นไรเน่าก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อต่อไปเนาะ ท่านผู้ชมนี่เน่าแล้ว เนี่ยอันนี้ก็เน่าแล้วแล้วก็มี รู้สึกจะเป็นหอยทากหรือเปล่ามากิน นะครับ หรือว่ากิ้งกือนะครับ กิ้งกือก็เห็นเยอะ นี่ท่านผู้ชมมันเน่าแล้วนะครับ โอ้ เสียดายเมื่อวานไม่ได้มาเลาะหลังบ้านนะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราดูที่อื่นบ้าง ด้านในมีไหม ถ้าเห็นแบบโป่งๆ เห็นแบบโป่งๆเนี่ยอาจจะมีโอ้นี่ไงครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ถ้ามันเป็นแบบว่าโอ้บริเวณนี้เยอะเลยแต่เน่าหมดแล้วท่านผู้ชมเนี่ยนี่ครับ ถ้ามันเป็น เดี๋ยวเราระวังตะเข็บตะขาบด้วยนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็น หญ้ามันจะเป็นโป่งๆขึ้นมาโอ้นู่นไงท่านผู้ชม นี่ครับเน่า มันเน่าหมดแล้วนะครับ ถ้ามาเมื่อวานนี้ก็กำลังดีเลยนะครับ ท่านผู้ชม ไหน ดูที่อื่น ถ้าดินโป่งๆอย่างเงี้ย มันจะ ถ้าใบไม้โป่งๆอะนะครับ โอกาสที่มันจะเห็นเห็ด นี่ครับ บริเวณนี้เห็ดละโงกเห็ดไข่อะไรเงี้ย ผมก็เอาเชื้อมาใส่ไว้นะครับ นี่ต้นยางนาเนี่ยนะครับ เราจะใส่ไว้ตามราก นี่ เดี๋ยวดูเห็ดปวกก่อน โอ้ยนั่นไงท่านผู้ชมเน่าหมดเลย นี่ โอ้อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันเหมือนเห็ดเลย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้เห็นแล้วท่านผู้ชม นู่นนู่นนู่นเห็นไหม นั่น ดอกขาวๆอยู่นะ เดี๋ยว โอ้ เห็ดเกิด เห็ดเกิด นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่อยู่ <laughs> นี่ ดอกนี้ก็แก่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวดูก่อน ไม่พอแกงก็ไม่เก็บนะครับ จะปล่อยให้มันเน่าแบบนี้เลย โอ้ย เน่าหมดท่านผู้ชม นี่ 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 นู่น ดูนะครับ นั่น นั่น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 เห็นใบไม้โป่งๆไหมท่านผู้ชม นี่ นี่ โอ้โห โอ้ มีตัวมันมากินอยู่ นี่ไงท่านผู้ชม กิ้งกือ ครับ มันกำลังกินอยู่เลย มันแก่มันเฒ่าหมดแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ มันมีใบไม้โป่งๆอยู่เนาะ นี่ เอาปล่อยไว้ให้มันเป็นเชื้อ ถ้าเมื่อวานนี้กำลังพอดีเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับนี่อยู่ด้านในก็มี นี่ในเนี่ยเห็นไหม นะกิ้งกือก็กำลังกิน โอ้ แก่หมดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเนาะ ไม่เก็บหรอกครับ เก็บไปก็เอาแกงไม่ได้ นี่แหละครับ ความสมบูรณ์นะครับที่เกิดจากสวน หลังบ้านเรา ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นที่แบบว่า ไม่มีอะไรนะครับ